ซึ่งในโจทย์นะครับเขาบอกว่าให้นักศึกษาหาผลเฉลยของ อินทิเกรต สี่ t ยกกำลัง สิบห้า คูณด้วย root หนึ่งบวก t กำลัง แปด dt ครับ โดยให้แสดงวิธีทำหาคำตอบนะครับ ก็จะได้เป็นดังนี้ครับ โดยนะครับวิธีที่เราใช้นะครับจะเป็นเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเลือกก่อนครับว่าเราจะเปลี่ยนตัวแปรตัวไหน ซึ่งผมเลือกอยู่ค่าที่อยู่ใน root นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งบวก t กำลัง แปด ตรงนี้ครับ แล้วก็กำหนดให้ u เท่ากับ หนึ่งบวก t กำลัง แปด แล้วเราก็จับตรงนี้มา diff นะครับ จะได้เป็น du by dt เท่ากับ d หนึ่งบวก t กำลัง แปด by dt ครับ ซึ่งหลังจากที่เรา diff ออกมานะครับ ก็จะได้เป็น du by dt นะครับ จะเท่ากับ แปด t ยกกำลัง เจ็ด ครับ โดย dt ของเราหลังจากย้ายข้างจะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วน แปด t กำลัง เจ็ด du ครับ หลังจากเราหาค่านี้ได้นะครับ แล้วก็ตั้งไว้ก่อน แล้วก็เรามาดูกันที่โจทย์ที่เขาให้มานะครับ โจทย์เขาบอกว่า integrate สี่ t ยกกำลัง สิบห้า คูณด้วย square root หนึ่งบวก t ยกกำลัง แปด dt นะครับ แล้วก็คิดไปเลยครับ เท่ากับ integrate สี่ t ตรงนี้นะครับ เราสามารถแปลงจาก root ตรงนี้นะครับ เป็นทั้งหมดนี้ยกกำลัง หนึ่ง ส่วน สอง ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้สมบัติของ integrate ครับ ค่าคงที่นะครับ หรือเลขสี่นะครับ สามารถดึงออกมานอกเครื่องหมาย integrate ได้ครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าก้อนนี้นะครับ ทั้งก้อนเราสามารถนำไปคิดต่อได้ โดยใช้เทคนิคของการเปลี่ยนตัวแปรครับ ก็จะได้ออกมาเป็นดังนี้นะครับ ผมจะได้ว่า integrate t กำลัง สิบห้า คูณด้วย หนึ่ง บวก t ยกกำลัง แปด ทั้งหมด ยกกำลัง หนึ่ง ส่วน สอง dt ครับ จะเท่ากับ integrate t ตรงนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ ก้อนนี้ที่เราต้องการ หลังจากเราหาค่าได้ตรงนี้ เราก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็น u นะครับ จาก หนึ่ง บวก t ยกกำลัง แปด เปลี่ยนให้เป็น u แล้วก็จาก dt ตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนให้เป็น หนึ่ง ส่วน แปด t กำลัง เจ็ด du ครับ ตามที่เราหาได้จากนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดตัดเศษส่วนนะครับ จาก t ยกกำลัง แปด ตรงนี้ครับ โดยตัดมาจาก t ยกกำลัง สิบห้า ตัดด้วย t ยกกำลัง เจ็ด ครับ ก็เหลือ t ยกกำลัง แปด แล้วก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน แปด นี้ใช้สมบัติของเครื่องหมายอินทิเกรตแล้วก็สามารถเป็นค่าคงที่ดึงออกมานอกเครื่องหมายอินทิเกรตได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นการใช้หลักคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับ จะได้ว่า t ยกกำลัง แปด นี้บวกด้วยก้อนนี้ทั้งก้อนจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ครับ ก็คือ หนึ่ง ลบ หนึ่ง เราใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จัดรูปใหม่ครับ จะได้ออกมาเป็น หนึ่ง บวก t ยกกำลัง แปด ตรงนี้ครับ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ u และลบด้วย หนึ่ง ครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็เขียนออกมาเป็น หนึ่ง ส่วน แปด อินทิเกรต u ลบ หนึ่ง ทั้งหมดคูณด้วย u ยกกำลัง หนึ่ง ส่วน สอง ครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ มันเป็นเครื่องหมายลบที่อยู่ในวงเล็บนี่ครับ อยู่ในวงเล็บ ซึ่งคูณอยู่กับ u แล้วก็มีการคูณเข้าครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน แปด อินทิเกรต u ยกกำลัง สาม ส่วน สอง ลบด้วย u ยกกำลัง หนึ่ง ส่วน สอง du ครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ก้อนนี้มาทั้งก้อนแล้วก็ยกกลับมาใส่ครับ แต่ว่ามันก็คูณอยู่กับ สี่ทำให้ สี่ ตรงนี้นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง คูณด้วยวงเล็บใหญ่นะครับ integrate u ตรงนี้จะเป็นสมบัติครับ จะได้มาจาก integrate a ลบ b จะมีค่าเท่ากับ integrate a ลบ integrate b ครับ ก็จะได้ออกมาเป็น integrate u กำลังเศษสามส่วนสอง du ลบด้วย integrate u กำลังเศษหนึ่งส่วนสอง du ครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดค่า integrate ปกติเลยนะครับ ซึ่งจะได้ออกมาเป็น หนึ่งส่วนสอง คูณด้วย สอง u กำลังสองคูณ square root u ทั้งหมดส่วน ห้า ลบด้วยเศษ สอง u คูณ square root u ทั้งหมดส่วน สาม ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังจากที่เรา integrate เสร็จนะครับ เราจะต้องมีค่า c ที่บวกเข้ามาทีหลังครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำ u นี่นะครับมาแทน เราก็นำตัว หนึ่ง บวก t ยกกำลัง แปด ตรงนี้ครับ มาแทนในค่า u ซึ่งจากที่เราหาแล้วก็จะได้ว่า u เท่ากับ หนึ่ง บวก t ยกกำลัง แปด ก็แทนค่าปกตินะครับผม แล้วก็จัดรูปโดยคูณ หนึ่งส่วนสอง เข้าไปก็จะตัดกับ สอง ของทั้ง สอง ตัวพจน์นะครับ ทั้ง สอง พจน์เราก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบสุทธิอยู่ที่เศษ หนึ่ง บวก t ยกกำลัง แปด ทั้งหมดกำลัง สอง คูณด้วย square root หนึ่ง บวก t กำลัง แปด ทั้งหมดส่วน ห้า ครับ แล้วก็ลบด้วย หนึ่ง บวก t ยกกำลัง แปด คูณด้วย square root หนึ่ง บวก t ยกกำลัง แปด ทั้งหมดส่วน สาม ครับ แล้วก็บวกด้วย c ครับ ก็จะเป็นดังนี้ครับ